Welcome to channel Uranians Scarlet.
สวัสดีครับ คลิปความรัก Pick a Love เลือกความรักดีๆให้กับเรา คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปของชาวราศีกันย์ สำหรับชาวราศีกันย์คุณดูคลิปนี้ และชาวราศีมีน ชาวราศีธนู ชาวราศีมิถุนคุณดูคลิปนี้ได้นะครับ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับคุณ100%และสำหรับ ชาวราศีอื่นถ้าคุณมีดวงดาวเช่นดาวอังคารดาวพุธดาวเสาร์ อยู่ในราศีกันย์นะครับ คุณดูคลิปนี้ได้นะครับ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับคุณ 50% บวกลบแน่นอนนะครับ คราวนี้เนี่ย วันที่ผมเห็นสมการนะครับ ก็คือวันที่ 31 เดือน 10 ตุลาคม 2563 คือวันตรงกลางนะครับ สามารถเกิดเหตุการณ์ก่อนล่วงหน้าได้ 2 วันถึง 3 วัน เกิดหลัง 2 วันถึง 3 วัน อิทธิพลบวกลบ 7 วัน คราวนี้วันที่ 31 เดือน 10 63 เจอสมการตัวนี้ จุดเจ้าตาอาทิตย์สุรังสีดาวอาทิตย์โพไซดอน เท่ากับเมริเดียน แปลว่าชอบในสิ่งที่เรามีการติดต่อ ก็คือจะมีการติดต่อที่ทำให้เรามีความรู้สึกเรา พบเจอของบางอย่างที่เราถูกใจ เป็นเรื่องของการ ติดต่อเรื่องของ การพูดคุยความรู้ คราวนี้เราจะลง ในรายละเอียดนะครับ ในรายละเอียดเนี่ยจุดที่มาสู่รังสีเนี่ยก็อยู่พิกัดที่ 1 องศาราศีกันย์ 48 ลิบดาเนี่ย อันนี้เนี่ย คือจะเกิดเหตุการณ์ขึ้นกับคุณแน่นอน สามารถเกิด ก่อนวันนี้ได้ 2 วันถึง 3 วัน เกิดหลัง 2 วันถึง 3 วันนะฮะ แต่อิทธิพลบวกลบก็คือ 7 วันนะครับ วันที่ 31 เดือน 10 คือวันตรงกลาง คราวนี้เนี่ยจุดที่มาสู่รังสีเนี่ย ถ้าเป็นภาพไพ่เนี่ยก็คือคุณได้ไพ่ใบนี้ครับ คุณได้ไพ่ ตัวนี้ไม้หนึ่ง เพราะว่าจุดที่มาสู่รังสีเนี่ยเขาอยู่ที่ค่าองศาของราศีเมษ ราศีเมษเนี่ยก็คือการเกิดขึ้นในที่นี้ก็จะเปรียบเหมือนว่า เรื่องของการติดต่อ คุณจะมีการติดต่อคนที่คุณ พึงพอใจ อาจจะเป็นการติดต่อครั้งใหม่ การติดต่อที่คุณรอคอยมานาน การติดต่อ ที่รอคอยมานาน เพราะว่า คุณมีจุด ตัวนี้ ดาวเสาร์ดาวเสาร์ก็คืออะไรที่มันเป็นของเก่า การรอคอยนาน คือถ้าเป็นภาพไพ่เนี่ย ดาวเสาร์ในที่นี้คุณได้ไพ่ Justice ก็คือเหมือนเรียกร้องความยุติธรรม ก็คือสิ่งที่เป็นปัญหาเก่าๆของคุณที่ผ่านมาในอดีตเนี่ย คุณมีโอกาสที่คุณจะได้รับการแก้ไข การที่เหมือนการเยียวยาบางสิ่งบางอย่าง ในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึก สิ่งที่เรามีความรู้สึกผูกพัน เพราะว่า ดาวเสาร์เนี่ยเขาติดกับ ตัวนี้ครับ จุดเจ้าตาเมริเดียน เมริเดียนก็คือจิตวิญญาณสัญชาตญาณ สามัญสำนึก สามีพ่อ ถ้าเป็นภาพไพ่ก็คือคุณได้ไพ่สเตนก็คือเหมือน เทพเจ้าแห่งความกล้าหาญ แปลว่า คุณอยากจะได้รับโอกาสในการที่คุณจะแก้ไขบางสิ่งบางอย่าง ถึงตอนนั้นเนี่ยก็มีโอกาสที่คุณจะ ได้รับการแก้ไขบางอย่าง เช่น อาจจะมีคนมาคุยกับคุณ คุณก็แบบ จะแบบดูแล้วว่า ใครมาคุยกับเราเนี่ย เราก็จะต้องแบบ ดูให้ละเอียดเพื่อไม่ให้เกิดความผิดพลาดเหมือนในอดีตที่เราเนี่ยเคยเจอ เพราะว่า ในอดีตความผิดพลาดที่เราเคยเจอเนี่ยมันจะเป็น สิ่งที่อยู่ในความรู้สึกของเรา แต่คราวนี้เนี่ย คุณโชคดีแน่นอน เพราะว่าจุดเจ้าตาที่โคจรจริงณวันนั้นเนี่ย มีจุดเจ้าตา Ascendant อยู่ Ascendant เนี่ยตัว Ascendant แปลว่าสิ่งแวดล้อมที่บ้าน ที่ทำงานญาติสนิทคนที่เรารัก ถ้าเป็นภาพไพ่เนี่ย คุณได้ไพ่ใบนี้ คุณได้ไพ่ เหรียญหนึ่ง แปลว่าคุณจะเกิดมิตรภาพความรักที่ดีที่จะเกิดขึ้นกับคุณ เพราะว่าค่าองศาที่จุดเจ้าตา Ascendant อยู่เนี่ย ก็อยู่พิกัดของราศีพฤศจิก พฤศจิกก็คือดาวอังคารก็คือสิ่งที่ ตัวเราเนี่ยจะต้องทำ แล้วก็ ถ้าเป็นภาพไพ่ดาวอังคารในที่นี้ก็เหมือนคุณได้ไพ่ดาบสอง แปลว่า คุณจะแบบ วิเคราะห์ว่า เราจะไม่ให้เกิดเหตุการณ์ที่เลวร้ายเหมือนในอดีตของเรา ที่ตัวเราได้เจอ เพราะว่าอิทธิพลของดาวเสาร์ที่ติดกับเมริเดียน คือมันคือความทรงจำที่เรา เหมือนแบบ อยากจะแก้ไขปัญหาบางอย่าง คือเมื่อก่อนเราอาจจะไม่รู้ว่า จุดเนี้ยที่เราทำที่เราติดต่อเนี่ยมันมีปัญหาบางอย่าง แต่เราเนี่ย ก็อยากจะ คือถ้ามีโอกาสอีกครั้ง การที่เราจะพบเจอกับใครบางคนเนี่ย คุณก็อยากจะแบบ ทำให้ดีที่สุดไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการพูดหรือว่าการแสดงออก เราจะไม่ให้เกิดข้อผิดพลาดเหมือนในอดีตที่เราเคยเจอ เคยได้รับ เหมือนโดนกระทำจาก เรื่องเก่าๆที่ผ่านมาไอ้ที่โดนกระทำเพราะว่ามีดาวเสาร์อยู่ กับเมริเดียนก็คือถูกจำกัดถูกล็อก คือบางอย่างที่ เราไม่อยากจะเจอเราก็ต้องเจอไง อันนี้มันคือเรื่องในอดีตที่ตัวเราเนี่ยผ่านมา แต่ว่า ในปัจจุบันเนี่ยคุณจะได้พบเจอคนที่คุยกับคุณรู้เรื่องในระดับหนึ่ง เพราะว่าดาวอาทิตย์โพไซดอนเนี่ย ในที่นี้ถ้าเป็นภาพไพ่คุณได้ไพ่ ไม้สาม แปลว่า เขาสามารถที่จะคุยกับคุณรู้เรื่อง เพราะว่า อยู่ในเรือนตาที่6ดาวอาทิตย์โพไซดอนเรือนตาที่6ถ้าเป็นภาพไพ่ก็คือคุณได้ไพ่ตัวนี้ มหาดเล็กที่ได้ดาบ แปลว่า คุณสามารถที่จะแก้ไขปัญหา ประมาณว่า เช่น ความไม่เข้าใจกันระหว่างคนสองคน คือใครมาคุยกับคุณ คนที่คุยกับคุณคนรักเก่าหรือว่าอาจจะเป็นคนที่เรามีความรู้สึกผูกพัน เขาอาจจะมาติดต่อ อาจจะรู้จักกันในด้านของสายงาน ก็คืออาจจะเป็นลูกค้าเป็นเจ้านาย เป็นคนที่เราจะต้องเจรจาพูดคุย เพราะว่าเรือนชะตาที่6เนี่ยก็คือเรื่องงาน แล้วก็ ในดาววงนอกโคจรจริงนะวันนั้นเนี่ย มีจุดเจ้าตาอาทิตย์อยู่ อาทิตย์เนี่ยในที่นี้เนี่ยจะเป็นภาพไพ่ก็คือเหมือนคุณได้ไพ่ตัวนี้ครับ พระราชาที่ได้เหรียญ แปลว่า คุณจะค้นเจอบางสิ่งบางอย่างที่คุณพึงพอใจ คนที่มาคุยกับคุณเนี่ย ก็จะเป็นคนที่ดูดี เป็นคนที่มีความสำเร็จเพราะว่า ใน จุดเจ้าตาอาทิตย์เนี่ยค่าองศาที่เขาอยู่เนี่ย เขาอยู่พิกัดของราศีกรกฎ กรกฎก็คือจุดเจ้าตาจันทร์ จันทร์เนี่ยก็เหมือนแม่เหมือน ภรรยาเหมือนของที่เราถูกใจ จะเป็นภาพไพ่ก็เหมือนคุณได้ไพ่ตัวนี้ ไม้สิบ มันก็เหมือนแบบประมาณว่า เหมือนพ่อแม่มาเจอกัน คนที่มาคุยกับคุณเนี่ยคนที่ติดต่อคุณเนี่ยคุณจะมีความรู้สึกว่า ลึกๆแล้วพึงพอใจ เหมือนเรา นึกถึงความหลังเก่าๆที่เราเคยมีความรู้สึกดีๆเวลาเรามีความรัก เราก็อยากจะกลับไปสู่สิ่งนั้นอยู่ เพราะว่าอิทธิพลของดาวเสาร์ที่ อยู่ในความรู้สึกนึกคิดของเราอ่ะ คือ ความรู้สึกนึกคิดในที่นี้เนี่ยถ้าเป็นภาพไพ่เนี่ยคุณได้ไพ่ตัวนี้ ดาบห้าดาบห้าแปลว่า คุณ ไม่อยากที่จะเกิดความขัดแย้ง เหมือนในอดีต ที่มันผ่านๆมา บางครั้งมันมีความรู้สึกที่ไม่เข้าใจกันแล้วอาจจะมีความงอน หรือว่า เป็นอุปสรรคบางอย่าง เป็นอุปสรรคบางอย่างที่จะเกิดขึ้น แล้วก็ เป็น เรื่องที่เราแบบ ไม่อยากพบเจอว่าตัวนี้ ในเรือนตาที่หนึ่งเนี่ยที่จุดเจ้าตาจันทร์กับอาทิตย์อยู่เนี่ย จุดเจ้าตาจันทร์กับอาทิตย์เนี่ยในที่นี้จะเป็นภาพไพ่ คุณได้ไพ่ตัวนี้ ถ้วยสี่ ถ้วยสี่ในที่นี้เนี่ย ก็จะหมายถึง คุณได้เจอกับ มิตรภาพดีๆที่หยิบยื่นให้ คือประมาณว่า สิ่งที่คุณจะเจอเนี่ย มันเป็นเรื่องของความผูกพัน ความผูกพันเหมือนคนในครอบครัวเดียวกัน เพราะว่า จุดเจ้าตาจารย์ก็เหมือนแม่อาทิตย์เหมือนพ่อใช่ไหม ตอนนี้อยู่ในเรือนชะตาที่หนึ่ง เรือนชะตาที่หนึ่งเนี่ยมันก็คือ ความเป็นบ้าน ความเป็นตัวเรา ครอบครัว มันคือครอบครัว ก็คือประมาณว่าเราอยากจะสร้างครอบครัว เราอยากจะมี คนที่ เรามีความรู้สึก ไว้ใจได้ คนคนนี้ที่จะเข้ามาคุยกับคุณเนี่ย คุณก็จะมีความรู้สึกว่าผูกพันกับเขา ไว้ใจเขาได้ เขาเนี่ยก็จะ ประมาณว่าทำให้เราเนี่ยพึงพอใจ พึงพอใจ เพราะว่า ในดาววงนอกที่โคจรจริงนะวันนั้นเนี่ย จะมีจุดเจ้าตาตัวโหนด โหนดเนี่ยในที่นี้เนี่ยก็คือความสัมพันธ์ ถ้าเป็นภาพไพ่เนี่ย ก็คือคุณได้ไพ่ตัวนี้ครับ เหรียญ8ความสัมพันธ์กับคนที่เราคุ้นเคย เช่นอาจจะเป็น คนที่เราเคยเห็นหน้าอยู่ เคยติดต่อกันอยู่ อาจจะเป็นการติดต่อทางโลกออนไลน์ ไซเบอร์ เฟซบุ๊ก หรือว่าเป็นคนที่เราคุ้นเคย เพราะว่า จุดเจ้าตาโหนดเนี่ยก็คือคนที่เราสนิทคุ้นเคย เหมือนไว้ใจอ่ะ เหมือนบางครั้งเรา ก็นึกถึงคนคนนี้ เพราะว่ามันมีจุดเจ้าตาเมอริเดียนอยู่ คือเมอริเดียนเนี่ยคืออะไร คือจิตวิญญาณใช่ไหมสัญชาตญาณ เหมือนสิ่งที่เราเรียกร้องเนี่ย คือเมอริเดียนในที่นี้ถ้าเป็นภาพไพ่เนี่ย ก็คือเหมือนคุณได้ไพ่ตัวนี้ครับ คุณได้ไพ่ราชินีที่ได้ไม้แปลว่า คุณมีความรู้สึกว่าคุณผูกพันกับคนคนนี้ แล้วก็ เป็นสิ่งที่เราแบบ ค่อนข้างที่จะแบบ ถูกใจเรื่องของการติดต่อ เพราะว่ามันมีดาวพุธอยู่ด้วย ดาวพุธในที่นี้ก็คือเรื่องของการติดต่อ การติดต่อที่ ค่าองศาเขาอยู่ในราศีมิถุนก็คือดาวพุธ ก็คือดาวพุธ2ครั้ง อันนี้ก็มีโอกาสที่คุณอาจจะเจอคนที่มาคุยกับคุณมากกว่า1คนอย่างนี้ก็ได้ ก็คือการติดต่อที่เราพึงพอใจ คือประมาณว่าเหมือนเราเนี่ย อาจจะมีความรู้สึกว่าเรา เหมือนแบบต้องมาทบทวนตัวเราเองว่า คนคนไหนนะ ที่จะเป็นคนที่เรามีความรู้สึกว่า เขาตอบโจทย์เราได้ เขาสามารถที่จะ แก้ปัญหาบางอย่างที่ มันเป็นปัญหาที่มันกดดันเราอะ เพราะว่า ดาวทิพย์แอมเมตอสเนี่ย คือแปลว่าสภาวะที่กดดัน บีบคั้น เหมือนวัตถุต้นทุนเดิมที่เรามีอยู่ ถ้าเป็นภาพไพ่ก็เหมือนคุณได้ไพ่ตัวนี้ดาวทิพย์แอมเบตอนก็คือ ดาบสี่ คือเหมือนเรามีความรู้สึกว่า ลึกๆเนี่ย ความรักสิ่งที่เราจะมีให้กับคนที่เราผูกพันไม่ว่าใครก็แล้วแต่เนี่ย มันได้ละลายหายไป เรามีความรู้สึกว่า มันคงจะไม่เกิดขึ้นแน่นอนเลยในระยะเวลาอันใกล้นี้ คือเหมือนเราก็จะตอกย้ำความรู้สึกของเราอย่างเงี้ยอยู่ เพราะว่าเวลามันเกิดความรักความรู้สึกที่ดีๆ มีคนดีๆมาคุยกับเราเนี่ย มันก็จะเหมือนแบบพังทลายไปทุกครั้ง หรือแบบจบไม่ค่อยสวยมั่ง หรือว่าเพราะว่าเราอาจจะมีความรู้สึกว่าเราเรื่องเยอะ เรามีข้อจำกัดอะไรมากมาย ไอ้นี่ก็ไม่ได้ นู่นก็ไม่ได้ ก็เลยทำให้ คนที่เรามีความรู้สึกอยากจะคุยจะคบกับเขาเนี่ย คนคนนั้นรู้สึกมีความกดดัน เมื่อมีความกดดันมากๆ เขาก็จะไปจากเรา อันนี้มันคือเรื่องราวในอดีตที่เราเจอ ที่เรามีความรู้สึกว่าเรากดดัน เรากลัวพลาดอีก เรากลัว ความล้มเหลวที่มันเกิดขึ้นซ้ำๆซากๆ เราก็เลยมีความรู้สึกว่ากดดัน เพราะว่าอันนี้มีอิทธิพลกับตัวของเราแน่ เพราะดาวทิพย์แอดเมตอสเนี่ยคือสภาวะที่กดดันบีบคั้น คือมันทำมุม 90 องศาจุดที่มาสู่รังสี คราวนี้เนี่ย คุณไม่ต้องกังวล เดี๋ยวเราจะมาลงรายละเอียดต่อ คุณได้รับอิทธิพลของนี้ อย่างที่ผมบอกไว้ตอนต้น ตัวนี้ก็คือ จุดเจ้าตาเมริเดียน เมริเดียนสุรังสีกับ ดาวอาทิตย์ โพไซดอนปัญญาเฉียบแหลม ก็คือถ้าเป็นภาพไพ่ก็คือคุณได้ไพ่ตัวนี้ครับ ไม้เก้าแปลว่า คนที่จะเข้ามาคุยกับคุณเนี่ย ก็คือเป็นคนที่ฉลาด เป็นคนที่แบบ เหมือนเขาเข้าใจบางสิ่งบางอย่าง แต่ว่าโดยเราเนี่ย เราจะมีความรู้สึกเรากดดันตัวเราเองไง เรากลัวพลาด เพราะเราผิดพลาดมาเยอะแล้ว เราไม่อยากผิดพลาดซ้ำสองแบบซ้ำสาม คือมันจะวนเวียนอยู่อย่างเงี้ย ตัวเราก็เหมือนแบบ เราจะกลัวเหมือนแบบ เหมือนคนเราที่แบบว่า เคยโดนแบบ เหมือนประมาณว่า เช่นสมัยเด็กๆเราเคยเจอมดแดงกัด ใช่ไหม เราก็จะกลัวมดแดงแบบเนี้ย เราก็ไม่อยากเจอมดแดงกัดอีก ยกตัวอย่าง อันนี้มันคือภาพเก่าในอดีตที่มันแบบ ตามมาหลอกหลอนในความรู้สึกบางอย่างที่กดดันเรา เพราะว่าอิทธิพลของดาวทิพย์แอนเมตอส คราวนี้เนี่ย ถ้าเกิดจะสรุปเนี่ย คือ คุณจะได้เจอของถูกใจแบบประมาณไหน คือ ภาพไพ่ใบแรกที่คุณได้ไพ่ตัวนี้ เหรียญ9เหรียญ9ในที่นี้เนี่ย คุณได้รับอิทธิพลอย่างที่ผมบอก จุดเจ้าตาแอสเซนแดนนี่คือของที่คุณถูกใจ คุณจะได้พบเจอของที่คุณถูกใจ มันก็เหมือน คนเรามีตังค์อ่ะเปรียบเทียบเหรียญ9ก็คือเหมือนเรามีตังค์ มีความรักดีๆโอกาสดีๆเนี่ยที่จะพบเจอเราจะมีโอกาสได้เราจะได้พบเจอความสำเร็จนี้เกิดขึ้นกับเรา แล้วก็ คุณได้รับอิทธิพลของจุดเจ้าตาหนอดกับจุดเมษ ก็คือการเกิดของความสัมพันธ์ใหม่ ถ้าเป็นภาพไพ่คุณได้ไพ่เดอะสตาร์ แปลว่าคุณจะพบเจอกับ เหมือนความรักดีๆที่จะเกิดขึ้นกับคุณ แล้วก็เป็นเรื่องราว ของความสำเร็จเพราะจุดเจ้าตาโหนดเนี่ยอยู่ระหว่างเส้นแบ่งเรือนชะตาที่9เรือนตาที่8เรือนตาที่9ก็คือเรื่องของต่างประเทศความสำเร็จในชีวิต การติดต่อเหมือนแบบคุยแล้วรู้เรื่อง มีใครมาคุยกับคุณคุณก็จะแบบเข้าใจ ในตัวเขามากขึ้นอันนี้คือสิ่งที่จะเกิดขึ้น แล้วก็เราอยากจะให้มันเป็นไปตามที่เราคิดอันนี้มันก็จะเป็นโอกาสที่จะเกิดขึ้นกับคุณแน่ เพราะว่าจุดเมษเนี่ย คือการเกิด คุณมีจุดเมษในที่นี้จุดเมษในที่นี้ก็คือ คุณได้ไพ่ตัวนี้ครับ เหรียญ4เหรียญ4แปลว่าความสำเร็จของความรักมิตรภาพดีๆ ที่จะทำให้สถานภาพเราเนี่ย มีความรู้สึกว่าชัดเจนมากขึ้น เพราะว่าจุดเมษอยู่เรือนตาที่10เรือนตาที่10ก็คือเรื่องของสถานภาพชีวิตความเป็นอยู่ คือประมาณว่า คุณได้รับอิทธิพลของ ตัวนี้ครับ ดาวพฤหัส ก็คือเรื่องของการขยายตัว เรื่องของความสำเร็จ แล้วก็ได้รับอิทธิพลของ ดาวยูเรนัสก็คือเรื่องการติดต่อโลกออนไลน์อาจจะมีคนมาติดต่อคุณผ่านทางโลกออนไลน์ เช่น Facebook โปรแกรมหาคู่หรือว่าเป็นเรื่องที่คุณไม่ได้คาดคิดเช่นคุณไปประชุมสัมมนา หรือว่าไปซื้อของไปเจอคนคนนี้ แล้วก็มีการติดต่อพูดคุยกัน ก็เลยทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับคนคนนี้เกิดขึ้น หรือเขาอาจจะเป็นลูกค้าเราก็ได้เป็นคนที่เราผูกพันกับเขาในด้านของธุรกิจมาก่อนพอถึงช่วงนั้นก็สามารถที่จะแบบต่อยอดพัฒนาไปเรื่องของความสัมพันธ์ความรักได้ แล้วก็ คุณได้อิทธิพลของดาวอังคารที่ทำมุม135องศา ดาวอังคารในที่นี้เนี่ย คุณได้ไพ่ถ้วยเก้า แปลว่ากิจกรรมเรื่องของความรักความสุขใจเนี่ย ที่เราเนี่ยจะได้รับเนี่ย จะเกิดขึ้นกับคุณอย่างแน่นอน แล้วก็คุณจะเจอของที่คุณถูกใจ คือของที่คุณถูกใจเนี่ย เพราะว่า ดาวอังคารเขาอยู่ในเรือนชะตาที่ 11 ในที่นี้เนี่ย ก็คือ เรือนชะตาที่ 11 แปลว่า ของที่เราถูกใจผลประโยชน์ที่เราจะได้ แล้วก็ไพ่ใบสุดท้ายเนี่ย คุณได้ ตัวนี้จุดเจ้าตาจันทร์ก็คือเหมือนคุณได้ไพ่ The Lover แปลว่าคุณจะได้ความรัก มิตรภาพที่ดี เพราะว่า จุดเจ้าตาจันทร์ทำมุม0 องศากับดาวศุกร์ ดาวศุกร์ก็คือเรื่องของความรักความสุขใจ แล้วก็ คือมิตรภาพที่เกิดความรักระหว่างเพศ เพราะว่าอังคารศุกร์เนี่ยก็คือความรักระหว่างเพศ สิ่งต่างๆที่จะเกิดขึ้นกับคุณเนี่ย อันนี้คือการเกิด แล้วก็เป็นสถานภาพ เพราะว่าเรือนชะตาที่ 11 อย่างที่ผมบอกไปอ่ะ ก็คือคนที่ให้ผลประโยชน์ดีๆกับเรา เราจะได้ผลประโยชน์ดีๆ การพูดจากันเข้าใจกันรู้เรื่อง แล้วก็เป็นสิ่งที่คุณไม่ได้คาดคิดคาดฝัน ถึงแม้คุณจะเจอสภาวะความกดดัน เพราะว่าอิทธิพลของดาวทิพย์แอมเมตอสเนี่ย มันอยู่ในจิตใต้สำนึกของเราอยู่ คุณก็ สามารถที่จะลบล้างความรู้สึกตรงนี้ได้ เพราะว่าคนคนใหม่ คนคนที่เขาอยากจะมาคุยกับคุณเนี่ย เขาแบบ เหมือนประมาณว่า สามารถที่จะทำให้ความรู้สึกของคุณเนี่ย ที่มันเลวร้ายไปเนี่ย มันได้หายไป แล้วก็เหมือนเขาแบบ จูงมือคุณ เดินขึ้นมาสู่ในแบบ ท้องฟ้าที่มันสว่างไสว พบเจอกับโอกาสดีๆ ที่จะเข้ามาหาเราได้ อันนี้เนี่ยถือว่าเป็น ความโชคดีที่คุณจะได้เจอกับสิ่งที่เป็นเรื่องของความรักมิตรภาพ อันนี้เกิดขึ้นกับคุณแน่นอนว่า มีจุดเจ้าตา Ascendant อยู่ด้วย แล้วก็ความรักดีๆที่จะเกิดขึ้นนะ ก็สำหรับคลิปนี้ถ้าใครที่ชื่นชอบ ก็ยังไงก็ฝากกด Subscribe ติดตามช่องใหม่ด้วยนะครับ ก็คือช่อง Uranian Scarlet นะครับ ความรักดีๆที่จะเกิดขึ้น ผมก็จะมาทำคลิปดีๆให้กับทุกๆราศี เป็นแรงผลักดันนะครับ ที่ทำคลิปดีๆให้กับทุกๆคนนะครับ ก็สำหรับ คนที่กดไลค์กดแชร์ผมขอขอบคุณมากด้วยนะครับ สุดท้ายนี้ผมขอให้พลังดีๆสถิตอยู่กับทุกๆคน ขอให้ทุกๆคนพบเจอกับความรักดีๆ คนที่จริงใจนะครับ งั้นแค่นี้นะครับ โอกาสหน้าพบกันใหม่ บ๊ายบาย สวัสดีครับ